สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ setup โปรแกรมเช็คชื่อนะครับ ให้มันสามารถเช็คชื่อผ่าน ไลน์ ได้นะครับ เริ่มจากเราเข้ามาที่ Google Drive นะครับ เข้าไปที่ Drive ของฉันแล้วก็เช็ค Student ในโปรแกรมนะครับที่เราสร้างขึ้นไว้แล้วนะครับ เข้าไปที่ไฟล์ ยู อาร์ แอล form นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปให้คลิกที่เมนูเครื่องมือครับ ตามด้วยโปรแกรมแก้ไขสคริปต์เสร็จแล้วให้ทำการ Copy Code ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ นำมาใส่ในนี้ โค้ดนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด บรรทัดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Save ต่อไปทุกท่านต้องทำการ Add Library ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Library นะครับ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ Copy รหัส Library นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ นำมาใส่ในช่องนี้นะครับ วางเลย เสร็จแล้วกดค้นหาแล้วตรงเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นเลขหนึ่งนะครับ เวอร์ชันหนึ่ง เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่ม ขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือการทำให้ใช้งานได้เป็นเว็บเพจนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้ เสร็จแล้วก็เลือกการทำให้ใช้งานได้ รายการใหม่นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วมาเลือกที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เลือกประเภทเว็บแอปนะครับ เลือกเป็นแบบเว็บแอป เสร็จแล้ว ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ ตรงนี้ถ้าในมือถือของท่านได้ลงทะเบียน Gmail อีเมลอื่นไว้นะครับ ที่ไม่ใช่อีเมลของ Google Drive ตัวนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ เลือกแบบทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ แต่ถ้าหากในมือถือของท่านเนี่ยลงทะเบียน Gmail เดียวกับตัว Google Drive นี้ก็เลือกฉันเท่านั้นนะครับ ในที่นี้เลือกทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ให้เลือกแบบทุกคนนะครับ ต่อไปก็กดที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มให้สิทธิ์เข้าถึง กดที่อีเมลของตัวเองนะครับ แล้วไปเลือกที่ขั้นสูง แล้วเลือกไปที่โครงการไม่มีชื่อไม่ปลอดภัย กดอนุญาต ทีนี้ให้ท่าน Copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ กดปุ่มคัดลอกไปนะครับ กดคัดลอกไปก่อน แล้วกดปุ่มเสร็จสิ้น กลับไปที่ Google Sheet นะครับ ให้นำ ยู อาร์ แอล ที่คัดลอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ วางไว้ในตรงเซลล์ ซี หนึ่ง นะครับ คลิกขวา วางแบบพิเศษ วางค่านะครับครับ ต่อไปครับในช่อง ดี หนึ่ง ในช่อง ดี หนึ่ง นะครับ ให้ Copy Token นะครับ ให้ Copy Token อืมแล้วก็มาวางในช่อง ดี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวางในช่อง ดี หนึ่ง ตัวนี้นะครับครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดสอบโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการทดสอบการส่งไลน์ก่อนนะครับ ให้ทุกท่านเลือกไปที่จุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เลือกที่ฟังก์ชัน send line นะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มเรียกใช้ครับ กดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ ไลน์ Notify ได้ส่งเข้ามาแล้วนะครับ แสดงว่าโปรแกรมใช้ได้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่า Trigger นะครับ เพื่อให้ ไลน์ Notify สามารถรับค่า ยู อาร์ แอล ของโปรแกรมเช็คชื่อได้นะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ Trigger ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ มาที่ปุ่มด้านล่างตัวนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มเพิ่ม Trigger เสร็จแล้วนะครับ ตรงช่องให้เลือกฟังก์ชันนี้นะครับ ให้เลือกฟังก์ชัน sendLine ตรงนี้ให้ตั้งค่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เวอร์ชันของ ไลบรารี ตรงนี้นะครับ เลือกแหล่งที่มานะครับ ให้เลือกเป็นตามเวลา ประเภทของ trigger ตามเวลานะครับ ให้เครื่องมือจับเวลาเป็นวันนะครับ คือเราต้องการให้มันแจ้งเตือนวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไปให้เลือกเวลาครับ ตรงนี้ โดยส่วนตัวแล้วจะเลือกที่เวลาประมาณ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ การตั้งค่าแจ้งเตือนความล้มเหลว ผมจะแจ้งเป็นแจ้งเตือนทันทีนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่มบันทึก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเพิ่มทริกเกอร์นะครับ ทีนี้จะเป็นการสร้าง shortcut ไว้บนหน้าจอมือถือนะครับ โดยการนำลิงก์ที่ได้มาเปิดใน Google Browser นะครับ ในจอมือถือนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วให้ไปคลิกที่ปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอหลักตัวนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ เพิ่มไปยังหน้าจอหลัก เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อ shortcut ของเรานะครับ ตั้งชื่อใหม่เลย ลบชื่อเดิมไปก่อนนะครับ เราจะตั้งชื่อ shortcut ของเราว่า โปรแกรม เช็คชื่อ แค่นี้ครับสั้นๆ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มตัวนี้นะครับ กดไป เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่มอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วไปดูตรงหน้าจอหน่อยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายไปที่หน้าจอหลัก เสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดใช้ดูนะครับ ทีนี้ก็ ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นแบบการแจ้งเตือนแบบ ไลน์ Notify หรือสามารถเข้าที่ shortcut บนหน้าจอมือถือได้เลยนะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือเลือกทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ